จริงๆวันนั้นจะตัดสินใจทำ MRI แล้วจะผ่าแล้วด้วย
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ วินิจฉัยตอนแรกว่าเราอ่ะเป็นไมเกรน เพราะว่าเราปวดท้ายทอยมาขมับเบ้าตา กินยาไมเกรนอยู่เป็นเดือน
คือปวดมาเป็นปีแล้วเนาะก็เอาเสื่อมเป็นปี
กระดูกคอเสื่อมค่ะ
อ่าฮะ
สองข้อแบบอาทิตย์ละ4 วันอะ
โอ้ขยันเนาะ7 วันทำไป4
ทำอยู่
วัน
เกือบ2 เดือนอะคือไปดึงแล้วแบบบางวันแบบนอนจนแบบเราลุกไม่ได้เราเวียนหัวค่ะ ไม่เอาแล้วบอกน้องสาวว่าไม่เอาแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยอะมันดึงทั้งดึงทั้งทุกอย่างที่เขาทำให้อะ
มันดึงดึงแล้วเวียนหัวกว่าเดิมงี้
ใช่ค่ะ มันมีอาการเวียนหัวมา หินปูนก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็น้ำในหูก็ปกติ
อ๋อไปรักษาโรคนั้นแทนเลยทีนี้อ๋อไปผิดทางทีนี้
ใช่ทีนี้ พอมันเหมือนเวียนหัวเราก็กังวลอีกอะค่ะวันนั้นก็คือตัดสินใจไปหาคุณหมอกระดูกค่ะ แล้วคุณหมอกระดูกก็ให้ไปเอ็กซเรย์ถึงรู้ ก็คือ ฟิล์มเอ็กซเรย์มันเห็นชัดเจนว่ากระดูกคอเรามันทรุดสองข้อ จริงๆวันนั้นจะตัดสินใจทำ MRI แล้วจะผ่าแล้วด้วย
เอาจริงเหรอ
จริงค่ะ
แต่วันนี้คือต้องการให้มันดีกว่าเดิม
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็ต่างจากที่ฝังเข็มเนาะเมื่อกี้จะนอนคว่ำให้หมอด้วย
ใช่ก็ถึงบอกว่าเคยนอนคว่ำไหมคะคือกะว่าเต็มที่เลยเดี๋ยวนอนคว่ำแล้วก็ผังเลย
เพราะมันเคยทำอย่างนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเบาไหม
ได้ เบาอ่ะ
โล่งเลยเนาะ
โล่ง
เย่ยัง
เย้
เออต้องอย่างนี้หัวเราะรัวๆ
<laughs> จะไปเที่ยวปีใหม่อย่างสบายใจ